ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ นัดชี้ชะตานายกอิ๊งวันที่ 29 สิงหา เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เอาจริงๆ เรื่องนี้นะคะ ก็จะออกมาบอกเป็นครั้งที่น่าจะหลายครั้งแล้วนะคะที่แอมพูดเรื่องนี้ ลองย้อนกลับไปฟังคลิปของนายก 17 นาทีที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เป็นเหตุให้เรื่องเนี่ยต้องถึงขั้นไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ ลองย้อนกลับไปมองเจตนาของนายกนะคะ ณ วันนั้นนายกพยายามจะทำทุกอย่างไม่ให้เกิดสงคราม นายกบอกว่าดิฉันไม่ต้องการทำสงคราม และยังเชื่อว่าสันติวิธีเป็นแนวทางที่ดีที่สุด นี่คือเจตนาของนายก เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่มีสงครามเกิดขึ้น ทหารขาขาด ประชาชนพลเรือนได้รับความเดือดร้อน ครอบครัว ร้านค้าเสียหาย มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ทุกคนเข้าใจแล้วนะ ใช่ไหมคะ สิ่งที่นายกพยายามจะทำทุกอย่างตั้งแต่ต้นเนี่ย คือหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการสูญเสีย เฉกเช่นเดียวกับที่รองแม่ทัพภาคที่ 2 พลตรีณัฐ ศรีอินทร์ก็ได้กล่าวไว้เช่นกัน สิ่งสำคัญคือ ผมไม่อยากให้มีการปะทะ เพราะการที่ทหารตายหนึ่งนาย มันไม่ใช่เรื่องสนุก เพราะทหารหนึ่งคนต้องมีลูก เมีย พ่อแม่ คนอยู่ข้างหลังอีกหลายคน ถึงรบกันยังไงสุดท้ายก็ต้องมาคุยกัน ต้องมาเจรจากัน เข้าใจหรือยังคะว่าบทสุดท้ายหรือบทสรุปบั้นปลายของมันคือการเจรจา สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดการสูญเสียมากสักแค่ไหน ก็ต้องมาตกลงกันที่โต๊ะเจรจาอยู่ดี อีกหนึ่งพอยต์นึงนะคะ กับวาทกรรมที่บอกว่าตระกูลชินขายชาติ ขายยังไงคะ วาทกรรมนี้ใช้มาตั้งแต่ปี 49 รัฐบาลอิ๊งนะคะ อนุมัติกริพเพนสี่ลำ เพื่อเสริมกำลังของกองทัพ หนุนกองทัพให้มีกำลังที่เข้มแข็งขึ้น อดีตนายกทักษิณนะคะ มอบโดรนหนุนป้องกันเสริมศักยภาพให้กับกองทัพไทย อะไรคือวาทกรรมขายชาติ ใครกันแน่ที่ขายชาติ ไอคนที่ก่อม็อบสองรอบนี้หรือเปล่า ที่รักชาติจนน้ำลายไหล อดตั้งคำถามไม่ได้นะคะ ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ที่ชายแดนจะมีม็อบพวกนี้ออกมารับลูกต่อตลอดเวลา หรือที่คนเขาประณามว่าเป็นม็อบคนไทยแต่หัวใจเขมร ม็อบนี้หรือเปล่าคะ ที่ชังชาติแล้วก็ขายชาติ